สวัสดีในวันอังคารที่ 29 กรกฎาคม 2568 ค่ะทุกคน วันนี้ปิ่นจะชวนทุกคนมาคุยเรื่องร้านอาหารเล็กๆต้องทำบัญชีอะไรบ้าง ธุรกิจร้านอาหารอาจเป็นธุรกิจในฝันของใครหลายคนใช่ไหมคะ ที่รักในการรังสรรค์ของอร่อยและรักงานบริการ แต่แค่มีใจรักในการทำอาหารเพียงอย่างเดียว ก็อาจจะไม่เพียงพอหากคิดจะเป็นเจ้าของร้านอาหารอร่อยสักร้านหนึ่ง ร้านอาหารขนาดเล็กที่ประสบความสำเร็จและมีกำไรในระยะยาว ต้องมีส่วนผสมที่ลงตัวอย่าง เมนู signature แม่ครัวฝีมือดี พนักงานน่ารัก และที่สำคัญที่สุดคือความรู้ทางบัญชี ที่ช่วยเราบริหารจัดการร้านให้มีกำไร ลักษณะเด่นของธุรกิจร้านอาหาร ธุรกิจร้านอาหารเป็นการผสมผสานระหว่างธุรกิจผลิตคือการปรุงอาหาร และบริการเข้าด้วยกันอย่างลงตัว แต่ไม่ว่าเราจะขายลูกชิ้นปิ้ง ก๋วยเตี๋ยว โตเกียว หรือราเมง ก็จะมีกระบวนการธุรกิจคล้ายๆกันแบบนี้ เปิดร้านอาหารเล็กๆ ต้องทำบัญชีอะไรบ้าง หากเราไปจ่ายตลาดทำอาหารแล้วเก็บเงิน รู้ไหมคะว่าในทุกขั้นตอนนั้นมีเรื่องบัญชีซ่อนอยู่ด้วย เช่น การจ่ายตลาด ถ้าเราเริ่มทำร้านอาหารเล็กๆ ก็อาจจ่ายตลาดวันต่อวันเป็นเงินสด แต่ถ้าเป็นร้านใหญ่ๆ ต้องซื้อของทีละเยอะๆ พ่อค้าแม่ค้าก็จะนำวัตถุดิบมาส่งตรงถึงหน้าร้านให้เราเลยทีเดียว กรณีนี้เรามักได้รับเครดิต อาจจะจ่ายเงินเป็นรายอาทิตย์หรือรายเดือนแล้วแต่ตกลงกันค่ะ การทำบัญชีเองก็ต้องมีการจดบันทึกการซื้อวัตถุดิบและคุมสต็อกสินค้าควบคู่กันไป ส่วนการปรุงอาหารนั้น แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ถ้าต้องควบคุมต้นทุนให้ดีว่าออเดอร์ที่รับมาแล้ว เราตัดสต็อกวัตถุดิบครบถ้วนตามเมนูที่วางไว้ไหม และที่สำคัญเราต้องรู้ด้วยว่าแต่ละเมนูอาหารที่ทำออกไปให้ลูกค้านั้น มีต้นทุนต่อจานเท่าไหร่ สำหรับการเสิร์ฟอาหารหรือส่งอาหาร ถ้ามีหน้าร้านพนักงานจะทำหน้าที่เสิร์ฟอาหารให้ลูกค้าตามโต๊ะ และดูแลร้านให้สะอาดเรียบร้อย แต่ถ้าไม่มีหน้าร้าน หันมาทำแบบ Delivery เราก็จะมีค่าขนส่งเพิ่มขึ้นจากเงินเดือนพนักงาน ซึ่งเราก็จำเป็นต้องจดบันทึกบัญชีทุกครั้งด้วยนะคะ ส่วนการเก็บเงินในวันหนึ่งๆร้านอาหารมักได้รับเงินจำนวนน้อยๆ แต่รับหลายครั้งต่อวัน ฉะนั้นตอนคิดเงินลูกค้าก็ต้องรอบคอบ ว่าคิดตามออเดอร์ครบไหม และตกเย็นทุกครั้งควรต้องเช็คเงินในเก๊ะด้วย ว่าได้รับเงินครบหรือเปล่า ทั้งหมดที่เล่ามานี้เป็นเพียงแค่เรื่องสำคัญที่มีบัญชีมาเกี่ยวข้อง ซึ่งอาจทำให้เราเสียเวลามากหากไม่มีโปรแกรมบัญชีร้านอาหารมาช่วย เพราะเจ้าของร้านอาหารจะต้องบริหารทั้งสต็อกวัตถุดิบ การตัดสต็อกเมื่อเบิกใช้งาน การควบคุมค่าใช้จ่ายต่างๆในร้าน และการออกใบเสร็จรับเงินให้ลูกค้า ทุกคนลองดูโปรแกรมบัญชีที่เชื่อมต่อระบบ POS ว่าช่วยทำบัญชีร้านอาหารอะไรให้บ้างได้นะคะ สำหรับปัญหาที่พบบ่อยของคนทำธุรกิจร้านอาหารนั้น มีปัญหายอดฮิตของเจ้าของธุรกิจร้านอาหารมักจะหนีไม่พ้น 3 เรื่องนี้คือ 1. บริหารวัตถุดิบ เนื้อหมูเนื้อไก่ผักสดเครื่องแกง ทั้งหมดนี้เป็นวัตถุดิบ ในการปรุงอาหารจานพิเศษ ปัญหาของร้านอาหารส่วนใหญ่มักบริหารวัตถุดิบเหล่านี้ได้ไม่ดีพอ เช่น ซื้อเยอะเกินไป ใช้ไม่ทันวันหมดอายุหรือของเน่าเสียก่อน ทำให้ปลายอาทิตย์ต้องทิ้งของไปบ้าง หรือของหายไม่รู้ตัว เพราะให้ลูกค้าเยอะเกินไป หรือโดนขโมยไปบ้าง หรือของหมดก่อนลูกค้าเลยอดกินบ้าง เรื่องปวดหัวทั้งหมดนี้จะแก้ปัญหาได้ก็ต่อเมื่อเราทำสต็อกสินค้าวัตถุดิบ ตรวจนับเป็นประจำ และวิเคราะห์ความต้องการของสินค้าว่าลูกค้าชอบเมนูอะไรจากร้านเราอย่างสม่ำเสมอ 2. ต้นทุนคงที่ ต้นทุนคงที่เป็นอีกหนึ่งปัญหาหลักที่เจ้าของร้านอาหารต้องแบกรับ เพราะไม่ว่าจะขายแย่ขนาดไหนหรือขายดีเท่าไหร่ เราก็ต้องมีต้นทุนเกิดขึ้นทุกเดือนแบบสม่ำเสมอ ตัวอย่างต้นทุนคงที่เช่น ค่าเช่าร้าน เงินเดือนพนักงาน ค่าเสื่อมราคาร้าน 3. เงินหาย ปัญหาเงินหายเกิดได้จากหลายสาเหตุ ตั้งแต่คิดเงินลูกค้าไม่ครบ ทอนเงินเกิน รับเงินมาแล้วไม่เข้าเก๊ะ หรือไม่ได้กระทบเงินสดทุกวัน และยิ่งถ้าเป็นร้านอาหารที่ไม่มีระบบ POS เชื่อมต่อกับระบบบัญชี ก็ยิ่งจะมีปัญหาเงินหายระหว่างทางได้มากยิ่งขึ้น เพราะเราไม่อาจมั่นใจได้ว่าทุกออเดอร์ที่ขายให้ลูกค้า มีการจดบันทึกบัญชีไว้ และตรวจเช็คกับเงินในเก๊ะหรือ bank statement อย่างเป็นระบบหรือไม่ โดยสรุปแล้วแม้ธุรกิจร้านอาหารหัวใจสำคัญจะอยู่ที่การทำอาหารให้อร่อย บริการลูกค้าดีแล้ว อีกอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือ การเข้าใจกระบวนการทำธุรกิจแล้วเชื่อมโยงกับเรื่องบัญชีให้ไปพร้อมๆกันอย่างกลมกล่อม เพราะความสุขของเจ้าของร้านคงไม่ได้มีแค่รอยยิ้มที่ได้เห็นลูกค้าได้กินอาหารอร่อย แต่ยังมีกำไรจากธุรกิจที่เราคาดหวังจากความอร่อยด้วยเช่นกัน บัญชีร้านอาหารหากไม่ทำจะส่งผลเสียอย่างไร เมื่อมนุษย์ทุกคนต้องยับยั้งความหิวด้วยการกิน จึงมีธุรกิจร้านอาหารเกิดขึ้นมากมายให้เราเลือกใช้บริการ สรรหาของกินได้ตามความต้องการ ซึ่งเรื่องที่ตามมาเมื่อเปิดร้านอาหารตั้งแต่ขนาดกลาง จนถึงขนาดใหญ่ มีที่นั่งรับประทานอาหารแบบจริงจัง หากไม่มีการทำบัญชีร้านอาหาร อาจไม่ส่งผลดีในหลายเรื่อง เช่น ทำให้ไม่ทราบต้นทุนและกำไรที่แท้จริง ไม่สามารถวางแผนการดำเนินธุรกิจในอนาคตได้ โดยเฉพาะเรื่องของภาษี หากมีรายรับรายจ่ายสูง แต่ไม่ทำบัญชีร้านอาหาร จะทำให้เกิดข้อผิดพลาดในการยื่นภาษีสูง และนำมาซึ่งการถูกเรียกเก็บภาษีย้อนหลังได้ ดังนั้นเจ้าของธุรกิจร้านอาหารที่หลายปีมานี้ไม่เคยทำบัญชีร้านอาหารเลย หรือที่กำลังจะเริ่มต้นธุรกิจนี้ มาพิสูจน์พร้อมกันว่าทำไมคุณควรทำบัญชีร้านอาหาร เรามาเช็ครายจ่ายธุรกิจร้านอาหารก่อนคิดจะไม่ทำบัญชีร้านอาหารกันค่ะ รายจ่ายของธุรกิจร้านอาหารเป็นเรื่องที่จำเป็นสำหรับการทำบัญชีร้านอาหาร ซึ่งปกติแล้วจะต้องมีการจดบันทึกรายการต่างๆเหล่านี้ เพื่อให้ทราบต้นทุนกำไรและคำนวณภาษีที่ต้องเสียได้อย่างถูกต้อง ด้วยรายจ่ายที่เจ้าของธุรกิจร้านอาหารทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลต้องเจอ ประกอบด้วยดังนี้คือ 1. รายจ่ายด้านวัตถุดิบ รายจ่ายหลักของร้านอาหารมาจากค่าวัตถุดิบ ซึ่งค่าวัตถุดิบจะมีต้นทุนที่หลากหลายทั้งแพงและถูกแล้วแต่เจ้าของธุรกิจจะสามารถสรรหาวัตถุดิบมาจากแหล่งไหนได้บ้าง โดยถ้าหากขายอาหารได้มาก ก็จะยิ่งทำให้รายจ่ายในส่วนของต้นทุนวัตถุดิบสูงไปด้วย ดังนั้นหากไม่มีการบันทึกรายจ่ายทำบัญชีร้านอาหารในส่วนนี้ไว้ จะทำให้ไม่สามารถคำนวณต้นทุนที่แท้จริงได้ และวางแผนจัดการควบคุมต้นทุนให้เหมาะสมกับรายรับได้ยาก 2. รายจ่ายด้านการตลาด ปัจจุบันธุรกิจร้านอาหารจำเป็นต้องมีการทำการตลาด เพื่อเพิ่มยอดขายให้กับธุรกิจ ซึ่งเจ้าของธุรกิจจำเป็นต้องแบ่งเงินส่วนหนึ่งไว้เพื่อทำการตลาดด้วยเช่น การลงโฆษณาผ่านช่องทางต่างๆ ย่อมมีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ หรือจัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถม ก็ต้องจัดสรรเงินไว้สำหรับโปรโมชั่นเหล่านี้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการทำบัญชีร้านอาหาร เพื่อให้ทราบรายจ่ายในส่วนของการทำการตลาด หากมีการนำเงินในส่วนนี้ไปทำการตลาด แต่ไม่ได้ลงบันทึกไว้ โอกาสหลงลืมไม่ได้นำมาคำนวณภาษีก็มีสูงมาก และถ้าหากเจ้าของธุรกิจร้านอาหารที่จดบริษัทเป็นนิติบุคคล จ่ายค่าโฆษณาไป ต้องหักภาษีณที่จ่ายเพื่อนำส่งกรมสรรพากร หากไม่ทำบัญชีร้านอาหารจนลืมส่งภาษีหักณที่จ่ายให้กับกรมสรรพากร มีโอกาสถูกตรวจสอบย้อนหลังอย่างแน่นอน 3. รายจ่ายด้านขนส่ง ในกรณีที่ร้านอาหารมีบริการส่งอาหารให้ลูกค้า ทางร้านอาหารอาจต้องรับภาระค่าส่งอาหารหรือหากให้ลูกค้าเป็นผู้จ่ายค่าส่งเองก็ขึ้นอยู่กับการตกลงของทั้งสองฝ่าย รวมถึงส่งอาหารผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ เช่น LINE MAN GrabFood จะต้องมีค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าบริการที่จ่ายให้กับบริษัทขนส่งด้วย ดังนั้นจะต้องบันทึกรายการแยกประเภทรายจ่ายในส่วนนี้ออกมา เพื่อให้ง่ายต่อการบริหารจัดการต้นทุน 4. รายจ่ายด้านค่าแรง แน่นอนว่าการเปิดร้านอาหารจำเป็นต้องมีพนักงาน ไม่ว่าจะเป็นพ่อครัว แม่ครัว พนักงานเสิร์ฟ แคชเชียร์ และพนักงานแผนกอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจร้านอาหาร ซึ่งมีทั้งประจำรายเดือนและจ้างเป็นรายวัน ทำให้รายจ่ายในส่วนนี้เยอะอย่างแน่นอน ดังนั้นหากไม่มีการทำบัญชีร้านอาหาร จะทราบได้อย่างไรว่าจ่ายให้ใครไปเท่าไหร่บ้าง เมื่อถึงเวลายื่นภาษีก็ไม่สามารถระบุได้ชัดเจน ทำให้เสียโอกาสใช้ประโยชน์ทางภาษีไปโดยปริยาย 5. รายจ่ายด้านอื่นๆ รายจ่ายที่ร้านอาหารทุกประเภทต้องเจอคือรายจ่ายในส่วนของค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ต หรือบางรายเช่าร้านเพื่อประกอบกิจการ ก็จะต้องเสียค่าเช่าร้านด้วย หากไม่มีการทำบัญชีร้านอาหารไว้ ไม่สามารถแจ้งรายละเอียดของค่าใช้จ่ายต่างๆได้ ก็จะหมดสิทธิ์นำมาหักเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อลดภาระทางภาษี ส่วนเรื่องการจัดทำบัญชี เนื่องจากร้านอาหารมีหลายขนาด ซึ่งหากเป็นร้านอาหารขนาดเล็ก เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา มีรายรับรายจ่ายไม่มาก อาจไม่ต้องทำบัญชีร้านอาหาร แต่จำเป็นต้องบันทึกรายรับรายจ่ายต่างๆ และเก็บเอกสารไว้ให้ครบในกรณีที่เลือกหักค่าใช้จ่ายตามจริง ส่วนร้านอาหารขนาดกลางเรื่อยไปถึงขนาดใหญ่ มีรายรับรายจ่ายค่อนข้างสูง แนะนำว่าให้จดบริษัทเป็นนิติบุคคล และทำบัญชีร้านอาหารให้ถูกต้อง พร้อมผ่านการตรวจสอบบัญชีจากผู้สอบบัญชีรับอนุญาตเท่านั้น ก่อนส่งงบการเงินให้กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า โดยจัดทำบัญชีหลักๆ ดังนี้ บัญชีรายรับยอดขาย บัญชีรายจ่ายการสั่งซื้อวัตถุดิบ บัญชีรายจ่ายค่าใช้จ่ายประจำ บัญชีรายจ่ายค่าพนักงาน บัญชีรายจ่ายค่าการตลาด โดยจะต้องแยกบัญชีรับเงินและจ่ายเงินออกจากกัน เพื่อให้ง่ายต่อการเช็คเงินเข้าและออกได้ง่ายขึ้น ซึ่งปัจจุบันก็มีแอปพลิเคชันในการช่วยบันทึกให้ใช้งานได้สะดวกขึ้น รวมถึงอย่าลืมออกเอกสารรับเงินให้ครบถ้วน ออกใบกำกับภาษีหากจดทะเบียนแวตไว้ และหากร้านอาหารได้จดทะเบียนบริษัทเป็นนิติบุคคล ต้องออกเอกสารหัก ณ ที่จ่ายเมื่อมีการจ่ายด้านบริการ เพื่อให้การทำบัญชีร้านอาหารตรงกับเอกสารหลักฐานที่มี สรุปแล้วจะเห็นได้ว่าในการประกอบธุรกิจร้านอาหารมีรายละเอียดเยอะมาก โดยเฉพาะรายจ่ายที่มาจากหลายช่องทาง รายรับที่เข้ามาจำนวนมาก หากเจ้าของธุรกิจร้านอาหารไม่ให้ความสำคัญกับการทำบัญชีร้านอาหาร ทั้งร้านอาหารที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา และที่จดบริษัทเป็นนิติบุคคล ย่อมมีโอกาสเกิดข้อผิดพลาดในการวางแผนดำเนินธุรกิจของตนเอง การคิดต้นทุน การหาช่องทางเพิ่มกำไร รวมถึงการควบคุมค่าใช้จ่ายของร้าน และหน้าที่ของผู้เสียภาษีตามที่กฎหมายกำหนดได้ อาจเลวร้ายถึงขั้นที่ต้องเสียภาษีย้อนหลังจำนวนมาก และค่าปรับโดยไม่จำเป็น